วันนี้เซอร์ไพรส์มากนะคะ ได้ทั้งช่อดอกไม้เงินทั้งพวงมาลัยใหญ่มากเท่าที่เคยได้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะ พี่สาวคนสวยนะคะเซอร์ไพรส์แล้วแอบเซอร์ไพรส์ได้นี่ แล้วมาปากมาอย่างเลย
คือประเด็นแล้วจะใส่อะไรไป
ต้องขอขอบคุณนะคะเธอก็ไม่ปากเหมือนกันเนี่ยบอกว่าจะไม่ทำให้เขา
บอลเขานั่งรถทัวร์ไปแล้วรถตู้เขาเอารถขึ้นไว้
ส่งเงียบได้นี่คือกันได้นี่
เออถ้านั่งรถหกล้อไอโอ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณ
แล้วก็อันนี้รถตู้ไว้นี่
พี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ที่ช่วยถือนะคะต้องขอบคุณมากๆดีใจมากๆเลย
ป้าเห็นงานอย่างขยันขันแข็งมา
หักค่ะหักทุกคนนะคะ
พระเอกอาร์ตกับอัน
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณขอบคุณทุกคำอวยพั
ผู้ใดล่ะนี่
บ
รขอบคุณทุกมาลัยนะคะ
น้องเมย์สุภาพร
ขอบคุณคนที่อวยพรให้ให้ได้กลับคืนร้อยเท่าพันเท่านะคะ
นะครับ
บ่มีหยังให้ก็มีแต่กำลังกายกำลังใจที่สิสื่องานนำเด้อบอดเด้
ครับ โอนโอนมาก็ได้เดี๋ยวหมายเลขบัญชีศูนย์อันเก้าแปดหนึ่งสามศูนย์หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้านะครับ
อ
ชิ้นยากได้ป่ะนี่ชิ้นยากมองเก็บ
เออโอนมาเด้อ
มองเก็บอยู่ใส่ก่อน
ไปไปแกะเร็วๆ
ไป ก็แล้วไป
ไปลงไปแกะ
โอเค ขอบคุณมาก ๆ นะครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะคุณถ่ายลงไป ขอบคุณร้านดอกไม้มิมี่ด้วยนะคะ จากร้อยเอ็ดนะคะ
ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ